บ้านใกล้สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่เชื่อมต่อถึง สาม สนามบิน โครงการดียาวาเล่ อัสสัมชัญศรีราชา สัมผัสชีวิตสไตล์ยุโรป เปิดประสบการณ์แห่งทัสคานี โอบล้อมด้วยขุนเขาท่ามกลางธรรมชาติ บ้านบาริซี บ้านแฝดสองชั้น บนที่ดิน สี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร หน้าบ้านกว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตร สามารถจอดรถในร่มได้ถึง สอง คัน มาพร้อมฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ ที่สุดแห่งการออกแบบพื้นที่ใช้สอย ให้รองรับได้ทุกความต้องการของทุกคนในครอบครัว ทั้งโซนห้องนั่งเล่น โซนรับประทานอาหาร และยังมีโซนซักล้างที่ด้านหลังบ้านอีกด้วย ถัดมาจะเป็นห้องอเนกประสงค์ จะออกแบบให้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ ก็ตอบโจทย์ได้ทุกเจเนอเรชัน ภายในบ้านยังเชื่อมต่อพื้นที่พักผ่อน สู่ระเบียงชมสวนภายนอก ช่วยเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ ได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เดินขึ้นมาชั้นสอง ก็จะเจอกับโซน Family Area ห้อง Master Bedroom ห้องน้ำส่วนกลาง ห้องนอนที่สอง และห้องนอนที่สาม ห้อง Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ กว้างขวาง มีห้องน้ำในตัว มาพร้อม Walk-in Closet และระเบียงส่วนตัว อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครในย่านนี้ นั่นก็คือ Loft Space พื้นที่ชั้นลอย ที่ทางดีย่าเขาคิดมาให้แล้ว เหมาะสำหรับทำเป็นห้องพระ มุมอ่านหนังสือ หรือมุมพักผ่อนก็รองรับได้ทุกไลฟ์สไตล์ Facility จัดเต็ม Clubhouse Fitness สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ โครงการเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โครงการตั้งอยู่บนทำเลทอง อย่างเมืองศรีราชา รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ใกล้โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด และสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเพียง สองจุดหก กิโลเมตร พิเศษสุดๆ ลูกค้าที่แจ้งว่ามาจากชลบุรีน่าอยู่ รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด อย่าลืมนะคะ หาที่อยู่ คิดถึงชลบุรีน่าอยู่